พยาบาลสร้างหลักล้านบนโลกออนไลน์ได้ยังไงนะคะ วันนี้นะคะครูเลิฟนะคะ พยาบาลออนไลน์นะคะ จะมาแนะนำนะคะไอเดียเปิดเผยเคล็ดลับให้กับทุกคนเลยค่ะ เพราะหลาย ๆ คนงงนะว่าเป็นพยาบาลแล้วเราจะมาทำอะไรในออนไลน์ แล้วเราจะสร้างรายได้ได้จริงหรอนะคะครูจะบอกเลยนะคะ ว่าจริง ๆ มันมีสูตรลับเลยนะคะ อย่างอันนี้ค่ะครูยกตัวอย่างให้นะไม่ว่าคุณจะทำอยู่อะสูสันเม็ดเด็กก็ตาม อันนี้ยกตัวอย่างให้ของสูนะคะ ถ้าเป็นพยาบาลสูสามารถทำคอร์สได้นะ เป็นคอร์สสอนคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในการตั้งครรภ์การสังเกตอาการนะ การดูแลตัวเอง การพบหมอเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะคะ คุณทำเป็นคอร์สออนไลน์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะคะ หรือทั่วโลกด้วยซ้ำนะคะ ถ้าอย่างคอร์สนี้คุณยกตัวอย่างคุณจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะอาจจะประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ใช่ไหมคะอ่ะแล้วคุณก็แนะนำคุณแม่สักสิบคนที่คุณรู้จักอะค่ะนะคะในในวอร์ดซึ่งมันน้อยมาก อันนี้คือน้อยมากจริงๆหาได้เยอะกว่านี้ ก็จะได้ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วนะอ่ะแต่ถ้าเกิด ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยคุณอันนี้คือออฟไลน์ถูกป่ะถ้าออนไลน์เนี่ยคุณขยายฐานได้แบบร้อยคน มันก็จะกลายเป็น ห้าแสนเก้า นะคะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าอันนี้แค่ออนไลน์ ถ้าเกิดคุณขยายแพลตฟอร์มมาเป็นขยายคอร์สอะนะคะ ออกมาเป็น private consult คือให้คุณแม่สามารถโทรสอบถามได้เลย ถ้ามีอาการผิดปกติปวดท้องถี่หรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้อาจจะขึ้นมาเป็น เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ เก้าพันเก้าสิบ คนก็เป็น เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เก้าพันเก้าร้อย ถ้าเกิดทำออนไลน์ ขยายฐานลูกค้าได้ร้อยคน คุณก็ได้ละ เก้าแสนเก้า นะคะ อันนี้ก็คือถือเก็บล้านแล้วเนาะอ่า โดยที่คุณยังทำพยาบาลงานประจำอยู่ก็ได้ เห็นไหมคะว่าศักยภาพของออนไลน์มันมากมายขนาดนี้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ อยากเรียนคอร์สฟรีของครูนะคะ ก็ทักนะคะมาที่ ไลน์ at KRULOVE มาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ครูเลิฟพยาบาลออนไลน์ค่ะ